คือการที่เราอยากจะให้มันดีขึ้น จะเป็นชีวิตเราจะเป็นลักษณะของสิ่งที่เราคิดว่ามันดีอ่ะ มันดีต่างจากที่เราเคยเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับ การที่ทำให้มันดีขึ้น ที่ผมบอกว่ามันเป็นการพลิกและพัฒนาชะตาชีวิตเนี่ย เกมที่113ผมก็จะมาพูดเป็นหัวข้อนะครับสำคัญที่ผมได้ทดลองทำการบ้านมาที่บอกว่า จะทำให้ตัวเองดีขึ้นอ่ะจะทำให้ตัวเองทำได้อ่ะก้าวข้ามจุดติดขัดคือ จนกว่าจะทำได้ผมก็จะพยายามจดมาสรุปครับก็จะขั้นต้นก็จะเป็น10ข้อต่อไปนี้นะครับ มันเป็นลักษณะของการที่เราต้องการผลอะไรบางอย่างเนี่ย เราต้องการให้มันเกิดผลที่มันเลิศขึ้นมาคาดหวังว่าจะมีใครสักคนมาร่วมกัน อยากให้ไปนึกถึงนะครับสิ่งที่ท่านคิดว่ามันเป็นสาระสำคัญของชีวิต ของการที่เราเนี่ยเกิดมาอยากให้นึกถึงเรื่องปมที่ว่าก็คือการที่สมองเนี่ยทำงานด้วยการมีปม ประสาทต่างๆรวมประสาทต่างๆเข้าแล้วเป็นโครงข่ายประสาททำงานสัมพันธ์กันนะครับส่งไปถึงมือส่งไปถึงสภาพชีวิตที่เราเป็นอยู่ ว่าเราจะพัฒนามันได้ยังไงนะครับสำหรับผมก็จะคุยกันเป็นข้อๆไปนะครับจะพูดเพื่อให้ตัวเองเนี่ย มาเปิดฟัง คือสิ่งที่จะช่วยให้ผมทำได้ง่ายก็คือผมจะมาเปิดวิดีโอนี้ฟังบ่อยๆว่าทั้ง10ข้อทั้ง6ชุดแล้วก็สรุปว่าจะทำให้โลกนี้ดีได้ยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างการที่ท่านจะได้ประโยชน์ก็คือฟังซ้ำจด แล้วเอาไปลองขยายความต่อนะครับแล้วก็ลองจดคือพัฒนาให้เป็นข้อหรือเป็นชุดการปฏิบัติหรือเป็นสรุปความเข้าใจของท่านเองผมจะเริ่มอ่านเลยนะครับข้อ1การที่เราจะได้ผลอะไรที่มันดีเลิศขึ้นมาเนี่ย สำหรับผมก็คือการเข้าประเด็นทันทีเป็นเครื่องมือ547เน้นไปที่การเติมกิจกรรมการงานคือแทรกเข้าไปใน24ชั่วโมงหรือในวงรอบของชีวิตของเราในห้วงของชีวิตของเรากิจกรรมการงานสำคัญมากข้อ2เจาะไปที่เงินอำนาจกินกามเกียรติ บุญหรือสิ่งที่เป็นความดีการรู้แจ้งหรือปัญญาหรือสูตรต่างๆเน้นให้ดียั่งยืน ง่ายๆก็คือหลังจากที่พวกเราเข้าประเด็นกันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเจาะไปที่ข้อ2นี้ยังไงข้อ3ครับสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยตื่นเต้นตื่นตัว คือ ตื่นกับมันอะ แล้วเราไปเริ่มแล้วมันจะเกิดการถลำลึก มันเหมือนการที่เราแรกๆเนี่ยเราไม่เก่งหรอก แต่หลังจากที่เราทำไปสักระยะหนึ่งแล้วอะเราจะทั้งคุ้นเคยแล้วก็ รู้จักรู้เรื่องนั้นได้ดียิ่งขึ้น ถลำลึกเข้าไปนะครับเหมือนกับสูตร5 4 4 4 3 8หรือการที่เราจะเป็นญาติมิตรคู่รักที่จริงใจซึ้งใจเนี่ยการที่เราจะมาช่วยกันมีสำนึกร่วมกันเนี่ยมันเริ่มจากการที่เรา ตื่นเต้นไหมถ้าเรารู้สึกว่า อะไรก็ไม่รู้มันก็จะแค่นั้นครับข้อ4ครับการที่ล้อมรั้วแบ่งเขต เป็นมืออาชีพการที่ สร้างชุมชนแบบเข้ายากมากๆให้ออกง่ายมากๆการฉลาดเลือกช่วยแล้วก็รู้จักเคารพความแตกต่างสรุปง่ายๆคือผมไม่อาจอธิบายให้คนเนี่ยเข้าใจได้ด้วยประโยค2ประโยคหรือเข้าใจได้ด้วย1คลิป1วิดีโอ แต่ถ้าพวกเราเนี่ยไปดูมาทั้งหมดก็จะเข้าใจแต่สิ่งหนึ่งที่จะเข้าใจได้ก็คือ คนอยู่ในบ้านนะครับ ก็คือถ้ารั้วในบ้านเขาบอกว่าห้ามเข้าก็คือห้ามเข้าแต่ถามว่ามันคืออะไรมันคือการที่เราสามารถไปฉลาด เลือกช่วยได้ช่วยคนที่จะสามารถไปช่วยให้คนอื่นดียิ่งขึ้นได้อีกต่อไปครับ ข้อที่5ขนาดรถเนี่ยยังยูเทิร์นยังเลี้ยวกลับได้ขนาดเครื่องบินขับไล่ซึ่งทรงพลังมากๆเนี่ยยังมีการเบรกเพื่อเปลี่ยนทิศทางแล้วทำไมอ่ะเราถึงจะจงใจเปลี่ยนแล้วสร้างเส้นทางชีวิตที่ดีให้เราไม่ได้ให้ตัวเราเองไม่ได้การที่จงใจที่จะสร้างการติดดีๆสร้างปมดีๆให้กับตนเองด้วยการที่เราไปทำบ่อยๆนานๆซ้ำๆด้วยเทคนิคของการสะกดจิตด้วยเทคนิคของการ ร่วมทำนะครับการที่เราฉลาด เลือกให้ดีแล้วดีใจกระหายที่ทำในสิ่งนั้นมองว่านี่คือโอกาสอันดี ข้อ6ครับ สิ่งที่จะทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นก็คือภูมิปัญญาทั้ง6ประกอบไปด้วยฌานการพัฒนาความสัมพันธ์การสร้างความสมบูรณ์พูนสุขการคัดคนให้ผ่านก่อนสามารถให้คนเนี่ยจงใจงอกดีขึ้นมาได้การที่เราไปสร้างการฉลาดเลือกช่วยให้ถึงฝั่งดี ข้อ7ครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยพื้นฐานของมัน มันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นที่3สิ่งนี้ หรือมันจะเป็นไปได้ง่ายเมื่อคนเราจงใจเริ่มต้นที่3สิ่งนี้ก็คือ การพัฒนาความซื่อตรงจริงใจการเริ่มจากความสดชื่นแจ่มใสการฉลาด เริ่มจากอารมณ์ดีนะครับมันคือการที่เราใช้พลังดีกับเวทีดีเป้าดีจนเกิดอาการได้ใจดีมันเหมือนกับทีมที่กำลัง จะชนะพูดง่ายๆทีมที่เหมือนจะแพ้มาก่อนแล้วมาตีเสมอได้สุดท้ายไปยิงลูกโทษ แล้วชนะ ประมาณนั้นนะครับมันคือการเพิ่มสิ่งที่พูดมาทั้งหมดในข้อ7เนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปครับ อยากให้พิจารณาถึงการ มีแรงบันดาลใจการมีอารมณ์ร่วมการมีส่วนร่วมการฉลาดให้ทั้งปวงเนี่ยร่วมประสานส่งเสริมมันคืออำนาจของแรงเชียร์มันคือการฉลาดอำนวยความสะดวกซึ่งทั้งหมดเนี่ย โลกนี้จะพัฒนาได้ง่ายครับถ้าเกิดว่าคือคนเราไม่ต้องเก่งทั้งหมดอะ แต่แค่มีไม่กี่คนที่เก่งและคนนั้นเป็นคนดีครับผมเรียกคนกลุ่มนั้นว่าครูเซียนดี โลกจะพัฒนาได้ง่ายมากพูดง่ายๆเหมือนกับชุมชนเราถามว่าผมเก่งไหมผมไม่เก่งแต่ที่ผมทำวิดีโอนี้ก็เพื่อที่จะ รวมพวก กับพวกเราบางคนที่จะ มาตามแนวทางนี้นะครับมุ่งไปถึงการที่เราส่งเสริมให้เกิดครูเซียนดีเกิดขึ้น ข้อ 9 ครับ การอ่านเกมมันคือการฝึกคนให้ผ่านก่อนครับหลังจากที่อ่านเกมเสร็จแล้วเนี่ยอ๋อ มันคือการฝึกคนให้ผ่านก่อนมันคือการสร้างแบบอย่างพร้อมภูมิปัญญาที่ดีมันคือการรู้ว่าสถานการณ์นี้เนี่ยจะต้องทำยังไงมันเหมือนกับ ถ้าสถานการณ์นี้จะต้องทำยังไงผมก็บอกว่าแค่บอกต่อวิดีโอไปเดี๋ยวจะไปเจอใครบางคนแล้วใครบางคนเนี้ยจะมารวมตัวกันแล้วสร้างสรรค์สิ่งดีๆขึ้นมาแค่นั้นเองครับคือแค่บอกต่อวิดีโอไปอ่ะ ทุกอย่างก็จะจบแล้วทุกอย่างไม่ใช่จบคือไม่ดีนะจบก็คือปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะจบแล้วมันจะนำไปสู่การเริ่มต้นอนาคตที่สดใสของประเทศไทยซึ่งมันไม่ใช่แค่นั้นมันคือการเริ่มต้นอนาคตที่สดใสของโลกใบนี้ซึ่งมันไม่ใช่แค่นั้นมันคือตัวท่านเนี่ยได้รับประโยชน์ด้วยคืออยากให้มาคิดตรงนี้ให้ดีครับต่อไปข้อ10ครับ มันคือการเริ่มต้นที่ความพึงพอใจสาเหตุที่ผมล้อมรั้วเนี่ย ก็เพื่อที่จะ เพิ่มพลังดีๆสร้างสรรค์สิ่งดีๆในรั้วก่อนให้พร้อมก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอใครเนี่ยมันจะต้องเริ่มที่การตามใจก่อนก็คือการที่เราจะเข้าหาใครแทรกเข้าไปหาใครเนี่ยเราต้องทำให้เขาเนี่ยพึงพอใจก่อนหรือตามใจเขาก่อนแต่จากนั้นเนี่ยเราจะฉลาดจัดการยังไงเราจะรักษาพัฒนาจะร่วมพัฒนาความพึงพอใจได้ยังไงความพึงพอใจเป็นพลังนะครับถ้าเกิดว่ามีใครสักคนเนี่ย จะมารวมทีมกับผมผมก็จะชิงบอกข้อเสียก่อนคือบอกไปตรงๆนะครับสิ่งที่ผมทำทั้งหมดก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกแต่ดีมันคือการฉลาดจับฉลาดวางมันคือการจงใจเลือกแล้วเริ่มแล้วไปต่อให้ดีมันเหมือนกับคล้ายถลำลึกสู่ความเป็นเลิศแบบดีจริงเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า1 2 3ที่เราจะร่วมมันทำเนี่ยคืออะไรนะครับแต่เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความสะดวกสบายอย่างเดียวให้มองว่าเจ้าสัวเนี่ย มีความจำเป็นที่ต้องไปเหนื่อยจนคุ้นเคยกับความเหนื่อยนั้น จนฉลาดดีกับความเหนื่อยนั้น ถึงเปิดโอกาสให้คนอพยพเนี่ยกลายเป็นเจ้าสัวได้แต่เราตอนนี้รู้แล้วนะครับ เราก็ฉลาดให้ทั้งปวงเนี่ยทั้งภายในและภายนอกเนี่ย ประสานส่งเสริมกัน ทั้งการที่เราเนี่ยก้าวข้ามภูมิปัญญาแบบกลุ่มของท่านเจงกิสข่านเป็นภูมิปัญญาแบบที่เราจะมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้ดีร่วมกันได้นะครับนี่ก็คือทั้ง10ข้อหลังจากที่ผมทำการบ้านทั้ง10ข้อเนี่ยไปสักระยะหนึ่งมันเกิดสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่า ไม่ทำสักทีอ่ะ มันคือการที่เราหมกมุ่นหรือจมไปอยู่ในเรื่องของหลักการ แต่การที่เราจะปฏิบัติเนี่ยผมก็จะสร้างชุดของการปฏิบัติมาให้ตัวเองฟังเนี่ย อยู่6ชุดนะครับขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยนะครับก็คืออ่านเอาไว้ฟังเองนั่นแหละนะครับ ชุดที่1ครับก็คือการกราบ ผมก็จะกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับกราบแบบเข้าถึงทำยังไงพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ 1.2 ครับ กราบครูผู้มีคุณบรรพชนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเกื้อกูลกันนะครับก็คือ ขอด้วยเทิดทูนด้วยแสดงออกด้วยนะครับว่าทำยังไง ถ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรา มีสัจจะในศีลห้าด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ 1.3 ก็คือกราบตัวเราพวกเราแล้วก็ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับก้าวไปด้วยกันแบบดีๆมันเหมือนกับมีนักวิทยาศาสตร์บอกว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เป็นของเราทั้งหมดนะ มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเนี่ยทำงานร่วมกันในร่างกายของเราด้วย เกิน 50% น่ะเห็นเขาบอกประมาณนั้นนะครับชุดที่2ครับฝึกตอนนี้ก็คือดีทันทีกับตอนนี้ 2.1 ครับ สุขรักดีกับตัวเลือกตรงหน้า ชัดเจนว่าดี 2.2 บอกเลิกทุกข์ไม่เป็นทุกข์ได้ทันที 2.3 นี่คือโอกาสอันดีอันนี้ใช้เยอะครับ สิ่งที่ผมใช้ง่ายที่สุดนะครับก็คือ ผมมองว่า คือทุกเวลาเนี่ยถือเป็นโอกาสอันดีขนาดพระหนุ่มท่านไม่มีอะไรเลยท่านไปนั่งอยู่ในถ้ำ6 เดือนยังมีคนระดับอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปกราบไหว้จริงๆ ต่อไปครับชุดที่3ชุดที่เหลือนะครับ3 4 5 6เนี่ยจะเป็นชุดขยาย สำหรับนี่คือโอกาสอันดี ชุดที่3ก็คือปัญญาปัญญาแปลว่ารู้ดีและทำได้จริงแบบทำได้ดีรู้ดียิ่งยิ่งขึ้น 3.1 ตัวเลือกตรงหน้านี้คือระบุให้ชัดเจนเลยครับ ว่าตัวเลือกตรงหน้านี้คืออะไรเรากำลังจะนั่งนะเรากำลังจะอัดวิดีโอนะประมาณนั้นนะครับ 3.2 แล้วที่ว่าเลือกแล้วเนี่ย เลือกอะไรอย่างไร เราจะทำอย่างไรกับมันก็พยายามทำเป็นตำราให้ชัดเจนมันคือกิจกรรมการงานที่จะเติมเต็มเวลาของชีวิตเติมเต็มเวลา1วัน24ชั่วโมงเติมเต็มเวลา1ปี12เดือนเนี่ยมันจะเติมเต็มยังไงนะครับภูมิปัญญามันจะทำยังไงอย่างปากเหม็นเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะครับอย่างผมมันเกิดจากฟันเนี่ยเราดูแลดีแล้วแต่มันจะยังมีก้อนที่มันเป็นหินปูนทอนซิลที่เขาพูดกันนะครับเอ้ยถ้าเกิดว่าเรารวมทีมกันดีๆแล้วมีคนที่มาวิเคราะห์เรื่องนี้ว่าเราจะสามารถช่วยกันได้ง่ายๆขจัดไอหินปูนนี้ได้ยังไงมันก็จะลดอาการปากเหม็นลงไป ผมไม่ได้บอกว่ามันคือการแก้การปากเหม็นนะมันคือการที่เราเนี่ย ฉลาดทำเป็นตำรา ในสิ่งต่างๆของชีวิตคือชีวิตของเราเนี่ยจะสมบูรณ์เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ตำรา ที่เป็นหลักๆเนี่ยสักประมาณ30เล่มอย่างเงี้ยแล้วเราศึกษาอย่างกระจ่างใน30เล่มเนี้ย แล้วมันทำให้โครงสร้างหลักของชีวิตเรา ดียิ่งขึ้น มันจะดีไหมครับต่อไป 3.3 นะครับการที่จงใจพาชีวิตร่วมพาพวกเราเนี่ยไปถึงจุดที่ดีขาขึ้น การที่เราจงใจตั้งมั่นนะครับ แล้วก็การฉลาดทำให้สิ่งที่เราคิดจะทำเนี่ยให้เป็นชิ้นเป็นอัน ที่บอกว่าเป็นการตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิตตั้งสถานีให้ถึงจุดที่ติดตั้งจิตเครื่องเดินเครื่องต่อไปครับชุดที่4ก็คือเสริมการทำได้ เลือกแล้วทำได้แล้วเราทำอยู่ทุกวัน 4.1 เป็นข้อแรกเลยนะครับก็คือเป็นการฝึกสวมหัวจิตหัวใจทันที มันคือการฝึกและพัฒนาการสวมหัวจิตหัวใจให้ดีอย่างต่อเนื่องมันคือการที่เรารัก แล้วก็ดีกับสิ่งที่เราจะทำนะครับมันมีความเหมาะสมกับเรื่องนั้นๆมันเป็นการพัฒนาความพร้อมต่อไปครับ 4.2 มันคือการพัฒนาแบบอย่างการฉลาดร่วมช่วยกันเนี่ยช่วยกันให้ไปถึงฝั่งดีมันคือการฉลาดให้ทั้งภายนอกภายในและทั้งปวงเนี่ยประสานส่งเสริมกัน ฉลาดเลือกช่วยก็คือเราช่วยคนน่ะนึกภาพในโลกใบนี้นะครับถ้าเราช่วยคนที่จะไปช่วยคนอื่นได้ แน่นอนจะมีสมัยก่อนก็จะมีการช่วยคนที่มาขอที่เขาเรียกว่าขอทาน การช่วยขอทานเยอะๆ ก็จะมีขอทานเกิดขึ้นมาเยอะมาก แต่ถ้าเราช่วยคนที่มีใจอ่ะพร้อมจะไปช่วยคนอื่นไม่แน่นะครับ อาจจะมีคนที่มีใจพร้อมที่จะไปช่วยคนอื่นเนี่ยเกิดขึ้นมามากเต็มโลกแล้วโลกจะพัฒนาเร็วมากมันเหมือนกับประเทศไทยถ้าพวกเราบอกต่อวิดีโอนี้ไปเนี่ยเราได้แนวคิดง่ายๆแบบนี้นะครับ ประเทศไทยก็จะเจริญได้เร็วมาก 4.3 ครับทั้งหมดเนี่ยมันคือการขอกันตรงๆ ขอทดลองในแบบที่ตรงกันข้ามกับท่านขานหรือแนวคิดของเด็กๆที่ใช้คำว่าหลอกฟันกันนะครับมันมีหลายชั้นเชิงนะผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับต่อไปครับชุดที่5คือเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจ 5.1 เราก่อมันขึ้นมาเอง เราจะเบรกไหมเราจะยูเทิร์นไหม เราเลือกได้นะ คือชีวิตที่เราเป็นอย่างเงี้ยเราก่อมันขึ้นมาเองพอเรารู้ว่าเราก่อมันขึ้นมาเองเราอยากได้อะไรเราก็เลือกที่จะก่อมันได้เองต่อไปครับอันนี้ 5.2 ผมดูจากรายการอึ้งทึ่งเสียวอ่ะที่โชว์คุณลุงท่านหนึ่งท่านสามารถฝึกกิ้งก่าได้ฝึกตุ๊กแกได้ฝึกไก่ได้นะครับขนาด กิ้งก่าตุ๊กแกไก่ยังฝึกได้ คิดง่ายๆครับต่อไปครับ 5.3 นึกถึงเจ้าสัวหรือใครก็ได้ที่คนอพยพร่วมคุยร่วมคิดร่วมทำจนกลายเป็นเจ้าสัวรุ่นสู่รุ่นนึกถึงพระอินทร์นะครับไปศึกษาดูนะครับทีมพระอินทร์เนี่ยเกิดจากคนธรรมดาที่จงใจร่วมทำบุญทั้งชีวิตอ่ะหลักๆน่าจะมีอยู่32หรือ36คนเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับนึกถึงสูตรในการสร้างบุญสมัยใหม่ก็คือการที่พวกเราเนี่ยมาร่วมเป็นญาติเป็นมิตรคู่รักที่จริงใจซึ้งใจอย่างผมถามง่ายๆอ่ะ มีใครมาร่วมกับดามหรือยังยังไม่เคยครับยังไม่มีครับแต่ ผมเริ่มแล้วถ้าได้มาสักแค่หนึ่งคนเนี่ยก็ดีแล้วนะครับคนที่จะมาเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจกับผมคือเราไม่ได้บอกว่าไม่มีแล้วเราก็จะท้อไม่ใช่อย่างนั้นไม่มีเราก็ต้องสู้ต่อไปหาต่อไปครับว่ามันคือสิ่งดีๆรูปแบบใหม่ ขนาดพระอินทร์เนี่ย ท่านยังทำได้เลยอ่ะแล้วทำไมอ่ะ เราจะทำไม่ได้คิดง่ายๆแบบนั้นครับต่อไปครับ 5.4 ครับ มันคือการที่จงใจไปเลือกแล้วเริ่มแล้วถลำลึกแบบดีๆถามว่าวันแรกเราจะเก่งไหม เราไม่เก่งหรอกวันแรกเด็กคนนั้นเนี่ยที่คุณพ่อบังคับเตะฟุตบอลตั้งแต่ 4-5 ขวบ เขามีจังหวะที่รู้สึกไม่ดีกับชีวิต อาจจะหลายปีก็ได้ แต่พักหลังของชีวิต ห่วงหลังของชีวิตตั้งแต่อายุ 23 24 25 จนถึงทุกวันนี้อายุน่าจะใกล้ๆ30แล้วนะครับ โหชีวิตเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมาก เขาประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ถามว่าแล้วเราอ่ะจะเลือกอะไรเพื่อไปเริ่มอะไรให้เกิดการถลำลึกแบบดีๆ ชุดที่6ครับเป็นความมั่นใจครับ 6.1 ครับ ทุกอย่างครับคำตอบ จะชัดเจนเมื่อคนเราเนี่ยแสดงออกว่าเอาดีจริงได้นานพอ สิ่งที่ จะให้เปรียบเทียบก็คือ เทียบ คนที่ใจเร็วด่วนได้ กับคนที่จะเป็นดาวเตะเท้าช่างทองเด็กที่ฝึกฟุตบอลแล้วฝึกสักพัก ก็ไปกินไปเที่ยวต่อ กับเด็กอีกคนนึงซึ่งหลังจากฝึกเสร็จแล้วเนี่ยเขายังซ้อมเตะลูกนิ่งต่อเขายังซ้อมต่อ ตัวคนเดียว จนเขาเป็นดาวเตะเท้าช่างทองโอมีเงินเนี่ยหลายหมื่นล้านบาทนะครับผู้ชายคนนี้นะครับดาวเตะเท้าช่างทองเป็นคนอังกฤษครับต่อไปครับ 6.2 ความมั่นใจนะครับมันอยู่ที่การ ฉลาดคัดคนแล้วฝึกคนให้ผ่านก่อนมันคือการนึกถึงหลักสูตรต่างๆนะครับหลักสูตรที่เราไม่ต้องไปบังคับใคร แต่ใช้การให้สมัครใจเข้ามานึกถึงหลักสูตรบางหลักสูตรครับที่สอนเนี่ยเป็นเวลาหลายปีมากๆแต่พอคนจบออกมาแล้วเนี่ยยังงงกับชีวิตอยู่เลย กับหลักสูตรเนี่ยอันนี้ไม่ถือเป็นหลักสูตรแล้วกันนะครับเกมต่างๆแต่ผมเชื่อมั่นว่าการที่พวกเราเนี่ย มา ฟังซ้ำจดทำการบ้านลองจริงนะครับตั้งแต่เกมที่97แล้วก็แล้วกันนะครับมาตามลำดับผมเชื่อมั่นว่าถ้าใครที่ลองจริงเนี่ยจะเจออะไรบางอย่างนะครับ นึกถึงการตั้งหลักสูตรดีๆนะครับนึกถึงการที่เราเนี่ยคัดคนมาฝึกคนให้ผ่านก่อนจากนั้นเนี่ย จงใจสร้างหน่วยงานใหม่ให้เขาแล้วก็ ให้ทีมงานนั้นเนี่ยคลอดภูมิปัญญาและก็คำตอบดีๆออกมาซึ่งจริงแล้วเนี่ยโครงสร้างทั้งหมดเนี่ย ก็ได้บอกไว้หมดแล้ว ตรงบางจุดนะครับผมอาจจะพูดไม่ชัด วิดีโอนี้ก็จะว่ากันนะครับหลายๆวิดีโอด้วยนะครับมีบางคำพูดไม่ชัดนะครับต่อไปครับ 6.3 ที่ว่าเป็นความมั่นใจก็คือการ พัฒนาเครื่องมือ พัฒนาคนที่ได้ผลมันคือนึกภาพที่คนที่มีจิตใจดีๆมาร่วมพัฒนาเครื่องมือ ที่จะช่วย พัฒนาคนอย่างได้ผล มันจะดีแค่ไหนกันครับ สรุปนะครับ ผมเริ่มทำแล้วครับทำเป็นอาชีพแล้วสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำอาชีพจะมีอยู่3คนคนที่1ผม ใช้ชื่อว่าลิซ่าอินเนอร์ก็คือลิซ่านี่แหละครับ ของคนไทยนี่แหละที่ไปโด่งดังที่เกาหลีโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะ ผมเห็นฉากที่เธอแบบเป็นใน TikTok อ่ะ เธอกำลังกินอะไรแบบก็หน้าตาเฉยๆนะแต่พอเธอได้ยินเสียงเพลง ที่เธอของเธอเองอ่ะ เธอแบบ inner มาเลยอ่ะคือเธอแสดงท่าทางของการเต้นแล้วก็ inner มันมาเต็มเลยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ผมใช้คำว่าเจสง่างาม เจสง่างามก็คือเจชนาทิพย์เรานี่แหละครับในวันที่ผมเห็นเนี่ยผมว่าเจสง่างามมากนะเล่น กับอินโดนีเซียนะครับเร็วๆนี้แหละนะครับปลายปี2564ผมว่าการเดินเข้าสนามทุกท่วงท่าของเจเนี่ย ดูเท่ดูสง่านะครับแล้วก็ได้ดูข่าว น่าจะเป็นโหนกระแสหรืออันนี้อาจจะจำผิดนะครับแต่ มีคนที่ถูกหลอกด้วยความไว้ใจเนี่ย แค่ประมาณ 5-6 เดือนสูญเงินไป20 ล้าน จากทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าเราสามารถที่จะนำมาเพิ่มความมั่นใจในการ คัดคนและพัฒนาคนได้เราสามารถที่จะ สร้างเครื่องมือพัฒนาคน ให้ดียิ่งขึ้นได้ถามว่าเราไปบอกคนว่าให้ทำความดีนะให้ตั้งใจทำดีนะ คนในหมู่บ้านสมมติว่ามีอยู่200คน อาจจะมีน้อยคนที่สนใจทำกับเราแต่ถ้าเราบอกในประเทศแล้วคัดคนที่มีใจที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกันแบบที่ไปกันได้ดีจริงๆเนี่ย อาจจะมีคน200คนมาจากคน70ล้านคนของประเทศไทยนะครับแล้วการที่200คนนั้นเนี่ย ที่เราคัดดีแล้วเนี่ยมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆเนี่ย ก็จะ เข้าสู่ที่บอกว่าเป็นแบบอย่างเป็นสื่อเป็นตำราเป็นศูนย์ฝึกเป็นทีมครูพร้อมปัจจัยเสริม แล้วไปฉลาดเลือกช่วยหมู่บ้านตำบลอำเภอที่จะดียิ่งยิ่งขึ้นได้อีกคือช่วยเสร็จก็ไปช่วยกันต่ออะไรประมาณนั้นครับสรุปง่ายๆนะครับทุกอย่างจะดีขึ้น เมื่อ 1. จงใจพัฒนาเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผล 2. สร้างแบบอย่างพร้อมปัจจัยไปฉลาดเลือกช่วยคนก็ยืนยันนะครับว่าอย่างเช่นเรื่องฌานเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์พัฒนาสิ่งต่างๆให้สมบูรณ์การพัฒนาคนให้ผ่านก่อนการให้คนงอกเองการช่วยคนเนี่ยให้ถึงฝั่งดีรวมถึงการเปิดมุมมองภูมิปัญญาดีๆนะครับ แล้วคนเนี่ยต้องมั่นใจว่าคนเราสามารถเนี่ยงอกสิ่งดีๆได้เองยกตัวอย่างง่ายๆมีเด็กคนหนึ่งเกเรมาก พ่อแม่บอกไม่ฟังแต่ถ้าพ่อแม่เนี่ยเลิกสนใจสักระยะหนึ่งปล่อยลูกไปเลยนะครับแต่อย่าเพิ่งให้ข้าวทานนะพูดง่ายๆผมว่าเด็กคนนั้นเนี่ยอาจจะกลับตัวกลับใจก็ได้นะครับแล้วก็ทั้งหมดนะครับ มุ่งมั่นไปสู่สิ่งที่เรียกว่าดีที่สุด หรือยอดเยี่ยมที่สุดที่คนเราเนี่ย จะรับรู้ได้เอง จะรู้สึกได้เอง ถามว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดคืออะไร แน่นอนครับ เครื่องบินสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นเครื่องบิน รบเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว แต่นั่นคือเครื่องบินรบสมัยสงครามโลกครั้งที่2แต่ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบสมัยนี้ล่ะครับอะไรมันยอดเยี่ยมกว่ากันเราบอกไม่ได้ครับ ถ้าเราเป็นตัวเราอยู่ทุกวันนี้เราก็จะบอกว่าเครื่องบินสมัยนี้ยอดเยี่ยมที่สุดแต่ขอโทษเครื่องบินที่ยอดเยี่ยมที่สุดสมัยสงครามโลกครั้งที่2คนเหล่านั้นก็จะบอกว่ามันยอดเยี่ยมที่สุดสำคัญที่สุดนะครับอยากให้พวกเราเนี่ยไปลองตอบด้วยตัวเองระบุด้วยตัวเองเลยนะครับ ลองเล่นเกมกันง่ายๆนะครับถ้าดีขึ้นเนี่ยจะดีไหม ชีวิตที่ยอดเยี่ยมความสำเร็จที่งดงามเนี่ย ถ้ามันทำได้จริงอ่ะจะดีไหม 2. พลังจริงใจ อยากให้ไปลองตอบ เรื่องนี้ด้วยตนเองครับพลังจริงใจอ่ะ ท่านจะขยายความต่อว่าไงข้อ 3 การที่เราระบุความอยากด้วยตัวเราเองข้อ 4 ปมคืออะไรนะครับลองไปตอบให้ชัดเจนข้อที่ 5 สาระสำคัญ ของชีวิตสาระสำคัญของการเกิดมาเนี่ย คืออะไรข้อ 6 การที่พวกเราเนี่ย มาร่วมพลิกและพัฒนาชะตาชีวิตเนี่ยเป็นยังไงข้อ 7 อยากให้นึกถึงนะครับ ว่าการที่พวกเราเนี่ยฟังซ้ำจดทำการบ้าน ลองจริงลุยจริงอ่ะอย่างต่อเนื่องเนี่ย จดแล้วจดอีกจนได้ของที่ดีที่สุดของตัวเราเองเนี่ยมันจะดีแค่ไหนแล้วการที่พวกเราบอกต่อวิดีโอในเรื่องของคนไทยเล่นจริงชาติไทยเจริญในแต่ละเกมเนี่ยออกไปนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับการที่พี่ๆดาราคนดังสื่อมวลชนเนี่ยทำให้เป็นกระแสของการที่พวกเราเนี่ยสามารถมาร่วมด้วยช่วยกันทำให้สิ่งต่างๆของพวกเราเนี่ยดีขึ้นได้ถามตัวเองง่ายๆว่าเราเรียนหนังสือทำงานใช้ชีวิตมากี่ปีการที่เราฟังซ้ำจดทำการบ้านลองจริงลุยจริงเนี่ยมันจะได้สักแค่ไหนกันนะครับ อยากให้นึกถึงว่าการที่เราไปวิ่งทุกวันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นลองคิดดูนะครับลองคิดต่อดูนะครับ ลองนึกถึงหลักสูตรต่างๆนะครับที่บอกไปว่าหลักสูตรที่เรียนมาหลายปีแล้วผลมันเป็นยังไงแล้ว เราจะสามารถสร้างหลักสูตรซึ่งใช้เวลาไม่นานนัก ให้คนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตนเองเนี่ยแล้ว ทำให้คนดีอ่ะคนดีสังคมดีครับ คิดง่ายๆครับ การที่เราส่งเสริมคนให้ดีจริงเนี่ย มันไม่ใช่ว่า พอคนเก่งคือเคยมีคนพูดประมาณว่า กลัวคนเก่ง คนเก่งแล้วจะทำให้แบบ1มาแย่งเรา2ทำให้เรามีปัญหา ไอ้นั่นเป็นภูมิปัญญาของคนที่ไม่ได้นึกคิดอะไรอย่างละเอียดลึกซึ้งนะครับอยากให้ลองฟังวิดีโอนี้ดูนะครับฟังซ้ำจดลองนึกต่อลองทำการบ้าน มันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ก็หยุดแล้วก็ลองคิดดูว่าอ๋อคำพูดนั้นมันคืออะไรนะครับซึ่งทั้งหมดมันไม่ใช่การบังคับครับ มันคือความสมัครใจ สมัครใจที่จะฟังซ้ำ ทำการบ้านต่อ สมัครใจที่จะ มาร่วมมือร่วมใจกัน หากเห็นว่าไปกันได้ไม่ดี ก็ปล่อยกันไปก่อนได้ง่าย ก็ วิดีโอนี้มันไม่มีการจูงใจอะไรนะครับ อยากให้ท่านเนี่ย เป็น คนที่จูงใจตนเอง วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ผม จะฟังบ่อยๆ พอสมควร เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือการตกผลึกส่วนที่เป็นหลักการทั้งหมดนะครับ ที่เหลือเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการปฏิบัติแล้ว ขอบคุณจริงครับ